สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ DIY จากการประดิษฐ์ วงเวียนทำเอง อันนี้ตอนแรกมันตรงอยู่ แต่ว่าใช้มือ ลาก ตัดเส้น มันก็เลยไม่ค่อยตรง แต่จริงๆแล้วเราจะมาทำอย่างนี้ ก็คือ สร้างวงกลมโดย ตัดแผ่นใส เป็นรูปวงกลมแล้วหาครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็จะ บวกข้างละสิบ ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็คือเป็นเรเดียส เมื่อเป็นวงกลมก็คือหนึ่งไดมิเตอร์ อย่างนี้นะคะ ก็คือเวลาใช้ เราจะจิ้มตรงกลาง เราจิ้มตรงกลาง แล้วก็เอาดินสออีกอันหนึ่งจิ้มลงรูนี้ แล้วก็วน เมื่อสำเร็จก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าสมมติจะทำให้ลูกเล่น วาดรูปให้ลูกก็จะเป็นลักษณะนี้ เราก็เลือกวงกลม กลมเล็ก แล้วก็ใหญ่ตามความเหมาะสมที่เราอยากได้นะคะ แล้วเราก็ตรงนี้ สิ่งที่เราไม่ต้องการเราก็ลบออกแล้วก็เติมตา แล้วเราก็ใส่สี เราก็ไม่ต้องไปซื้อวงกลมข้างนอก เพราะเราสามารถประดิษฐ์ได้เอง โอเคไหม เดี๋ยวระบายสีให้ลูกก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย See you.